ดูนะครับ สุพรรษาพาเพลินนะครับ รถยนต์จอดอยู่ตรงนี้นะครับ มาขายของอยู่เขมรนะครับ บอกให้ผมเอาจักรยานมาด้วย ในที่สุดก็ได้เอามาแล้วก็ขี่ ขี่ขายของนะครับ ได้ขายดีป่ะ
รถคันนี้คือบ่มีไฟเลี้ยววะ
เอารถจักรยานเนาะ
โอ้ <laughs> หลง ไอ้ไปซื้อจักรยานมาวังหันแหม่
<laughs>
คันในบ้านวังหัน
เออ
ฮู้ว่าเท่าใดนี่
เท่าใดน่ะ เท่าใด
สามร้อย
ยังสามอยู่เลย
ฮะ
อร่อยเขาก็สิขาย
อีหลี สามร้อย มันสิซื้อขี่ขายของมันจังบ่ได้ย่าง ขี่ดีอยู่ได้หลานบ่ได้ด่าไผแหม่
อืม
เออ
บอกเขาเจ้าอยู่ว่าซื้อว่าซั่น
ซื้อเท่าไหร่
บ่ฮู้ว่าซื้อเท่าไหร่เด้หากฮู้แต่ว่าซื้อซื้อขายมันสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิไปแต่งใหม่อยู่ เฮ็ดสีใหม่
เอ้าเขาเจ้าคือมื้อนั้นพ่อใหญ่นั่นถามขายเฮาไอ้ถามให้ข้อยคือจั่งสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยจักแล้วมันแม่นแล้วกำไรบ่ซั่นน่ะ
บ่แม่นคันนี้มันมีอีกหลายคัน
เบิ่ง สู่ชีวิตชีวิต <laughs> ดากเปียก เราเลยห่อถุงให้
เท่าใดก่อนราคา
สามร้อย ขี่มาเอง
คือบ่ซื้อสองคัน
ว่าสิต่อเราอยู่
บุ้ยมันเหล็กดีแท้เด้อ
เอามากับบดาไผเพราะอันได้ล่ะ
เออมันก็แม่นอยู่หั่นล่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งหล่อเบิ่งหล่อ
มันจะขี่ออกกำลังกายเนาะถ้าให้เขาซื้อเออให้
บ่ได้ออกกำลังกายหรอกเมื่อย ไปขี่ขายของนี่ล่ะเว้าลองอีกก็จักหลอด
มันขี่มันสิขี่บ่ดีญ้อนเบาะมันต่ำ
บ่ได้ด่าไผได้ล่ะมันปรับได้อยู่ ชมวิวตรง
บู๊ยสะออนเด้
มาเบิ่งมาเบิ่งบักลำไยมาเบิ่ง
บ่บ่ไปคร้านย่าง บ้าอีหลีว่ะ
ไฟเลี้ยวบ่มีแหม
คุ้มค่าเน็ตบ่นี่
จั่งใดจะบ่มีไฟเลี้ยว
คุ้มค่าเน็ตบ่นี่
ฮะ
คุ้มค่าเน็ตบ่นี่
อู้เบรกมีเสียงพร้อมวะ
บู๊ย แล้วสิแต่งให้ใหม่เบรก
เอ้ยสุดยอดนี่บอนปรับได้เราบอกมาหมด
อ๋อ
นี่ นี่นี่ แม่นบ่นี่อีหลี
อันนี้มันหยังนี่คุณนาย
ฮะ อันนี้ก็เล็ก
ถอดออกบ่
เออมันประกอบได้บ่วะ บ่ฮู้ เห็นบ่เราเฮ็ด
ซื้อเท่าไหร่ก็บ่ดีๆเอ้า
สองร้อยห้าสิบ
เออก็วางซั่นแหน่บ่เสียดอก
ตัวซื้อนี่ห้าสิบบาทจงไว้ซื้อขนมกิน
เอาขึ้นรถ <laughs>
ขี้น้ำก้นบ่
ว่าสิเอามาไว้สิขี่ขายของไปเห็นเขาเจ้าขาย
เออเท่บ่
ผู้ละซ่อมแล้วก็เป็นคน อ่ะอุด
มันแรงไว้ขี่กับบักเก่า
ถือซะว่าอุดหนุนคนพิการเนาะ
ลูกชายเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้
แต่ถ้าว่าอุดอุดหนุนเนาะ
ยามเช้าก็ พาขี่ไปร้านค้าแหน่
ผู้ใดสนใจพ่วงข้างเด้อครับ เลาคนพิการดอก เลาไปซื้อมาแต่ไสดอกพ่วงข้าง
แล้วก็ซื้อต่อมือเพิ่นมาคือกันนี่ล่ะพ่วงข้าง
พ่วงข้างราคาเท่าใด
พ่วงข้างพันพันหน่อยๆนี่ล่ะ
อืมโอเค
ส่งถึงที่บริการถึงบ้านค่ะ
เดี๋ยวผมสิ
จักรยานผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อค่ะห้าร้อย คันใหญ่กว่านี้อยู่จักรยานเก่า เหล็กรุ่นเก่าเหล็กอัน
มันมีแอล
เหล็กดีอยู่
เอคันหนึ่งตั่ว แอล เอ Bicycle
โอ้ หลงหลง กำลังจมอยู่เอ้าสิตีไฟเลี้ยวคือบ่มีไฟเลี้ยววะ
อืม
เบรกดีนะคะเหล็กดีนะคะเบรกก็ดีค่ะเบรกเบรกเทื่อเดียวหัวซักปีนท้องลางงาง
อืม
นั่น มึงได้
เอ้า
มึงได้
ถ่ายคลิปแล้วเด้นี่
ถ่ายคลิปแล้วค่ะ ฝากนะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดซ่ากดซ้าย ซับสไครต์ปักตะไคร้กดคากดอีหยังกับกดค่ะสุพรรษาพาม่วนชาแนลค่ะ ฝากช่อง YouTube นำเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
จ้า